วันนี้คิมก็ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งมาที่ว่ากันว่าเว็บไซต์เนี่ยสามารถทำนายอดีตชาติของเพื่อนๆได้ และเพื่อนๆอยากรู้กันหรือเปล่าว่าชาติที่แล้วเนี่ยเราเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นใคร และหากว่าใครอยากรู้เดี๋ยววันนี้คิมจะมาบอกวิธีให้ได้ฟังกัน ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ Google แล้วก็พิมพ์ข้อความค้นหาไปว่าดูดวงคุณเกิดเป็นใครในอดีตชาติ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้านี้มากดคลิกเข้าไปเลยครับ และวิธีการนี้ก็เป็นการทำนายอดีตชาติจากวันเดือนปีเกิดของเพื่อนๆ และในเว็บไซต์ยังระบุไว้ว่าวิธีการนี้เนี่ยเป็นการทำนายสนุกๆ อย่าจริงจังมากนะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆกรอกวันเดือนปีเกิด แล้วก็ตามด้วยช่วงเวลาที่เกิด แล้วก็เพศในชาติปัจจุบัน และนี่ก็คืออดีตในชาติที่แล้วของคิม คิมนั้นเกิดเป็นนายพรานหญิงที่มีความสามารถในการล่าสัตว์ ช่วงเวลาที่คิมเกิดเนี่ยประมาณปี หนึ่งแปดสี่ห้า เกิดอยู่ที่ประเทศฮ่องกง ถึงว่าทำไมชาตินี้หน้าจีนจัง ในเว็บไซต์ยังมีการบอกบุคลิกคร่าวๆในชาติที่แล้วของคุณด้วยนะครับ ของคิมก็จะบอกว่ามีการควบคุมอารมณ์ตัวเองดีมาก ไม่ใช้อารมณ์กับคนรอบข้าง ซึ่งในชาตินี้ไม่ใช่ แล้วก็ยังมีบอกบทเรียนในอดีตชาติของคุณด้วยนะครับ ใครที่อยากลองเล่นก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์ที่คิมบอกได้เลย แล้วก็อย่าลืมมาพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าชาติที่แล้วเนี่ยคุณนั้นเกิดเป็นอะไรกัน ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจ แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเล่นกันด้วยนะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าตรงกันหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วย